สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะเจอกันกับผมและเช่นเคยครับทุกคนฮะสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขัน MotoGP กลับมาแล้วนะครับสนามที่ 5 ที่เลอมองสกิตในฝรั่งเศสนะครับโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันได้บอกได้ย้ำทุกคนทุกคลิปนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่มีการแข่งขันเนี่ยอย่าเพิ่งรำคาญกันนะเพราะว่า ก็ยังมีคนถามอยู่ตลอดนะครับยิ่งในสักพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับพอเข้าสู่การแข่งขันจริงๆวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยถามกันกระหน่ำเลยเอาเป็นว่าใน Facebook Fanpage ผมโพสต์ไว้ในปักหมุดนะฮะง่ายที่สุดเลยนะครับหากันตรงนั้นนะครับรับชม ได้ครบหมดเลยนะครับทั้ง3รุ่นกันเลยทีเดียวเนาะเดี๋ยวนี้เราจะคุยถึงเรื่องราวของ Jorge Martin กับหัวข้อที่ผมจั่วมาว่าเขาน่าจะอยู่ในฐานะของผู้ที่ถูกไล่ล่าครับทำไมผมถึงจะต้องใช้คำคำนี้แหละฮะเพราะว่านะครับตอนนี้มาตินนั้นคะแนนสะสมเนี่ยออกนำทุกคนไป ออกนำไป17แต้มนะครับกับส่วนต่างจากฟรานซิโกบัญญายา แล้วก็ ออกนำเอเนบาสซินีไปประมาณ22แต้มนะครับนำอาคอสตาประมาณ23แต้มหลังจากนั้นก็ไล่เลียงมาไม่ว่าจะเป็นมาร์ควิญญาเลสนะครับ29แต้มนะฮะไม่ว่าจะเป็น แบรดบินเดอร์ไม่ว่าจะเป็นมาร์คมาเกสเนี่ยครับ1 ถึง 7คนเนี่ยผมพูดอยู่ตลอดนะว่าอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกอยู่เพราะว่าคะแนนมันไม่ได้ไกลห่างกันเลยมันเบียดเบียดเบียดคู่ขี้คู่ขี้กันมา จากที่นะครับเราเคยชื่นชม Jorge Martin ว่าเขาเป็นนักแข่งที่นิ่งนะในปีนี้เพราะว่าทุกคนพลาดกันหมดแล้ว แต่มาตินยังไม่พลาดแต่ใครจะไปคิดนะว่าในสนามที่4เปิดตัวมาได้อย่างสวยงามในวันอาทิตย์ออกนำไปแค่ไม่กี่รอบก็ พลาดล้มเองแบบน่าเสียดายนะครับเลยทำให้ส่วนต่างคะแนนตอนนี้ ฟรานซิโกบัญญาญานั้นตามมาติดๆจากที่ส่วนต่างจะเป็น40กว่าแต้มกลายเป็นทำ25แต้มหลุดมือมาตินนะครับก็เหลือแค่17แต้มในส่วนต่างตรงนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยถึง moment ของเขาในเลอมองสุดสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงไปฟังพร้อมกันเลยครับ มาตินอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเขานะฮะมีความได้เปรียบอยู่แต่จะอยู่ในฐานะของผู้ที่ถูกล่านั่นเพราะว่า ใน6คนที่เหลืออยู่เนี่ยต้องการคะแนนนะครับในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง แน่นอนนะครับบางคนต้องการเพื่อที่จะ แย่งแชมป์โลก มันชัดเจนทุกคนอยู่ว่าแย่งแชมป์โลกกันเนี่ยแต่นอกเหนือไปกว่านั้นก็คือเป็นเส้นทางที่จะต้องต่อสู้เพื่อทีมโรงงานต่อสู้เพื่อรถสเปคโรงงานหรือนะครับมากอบกู้ในสิ่งที่ตัวเองพลาดพลั้งกันไป เอาเป็นคู่แข่งใน Ducati ก่อนนะครับ ผมมองนะฮะว่าในเลอมองเนี่ยจะเป็นสนามที่เรียกว่า Ducati เนี่ยเขาเป็นต่อมันเข้าทาง character ของทั้ง GP 23และ24 23เนี่ยเราเคยเห็นแล้วนะครับแต่24เราไม่เคยเห็นแต่เอาเป็นว่ามันเข้าทาง Ducati แน่ๆล่ะฮะดังนั้นการต่อสู้ของมาตินนะครับใน เลอมองเนี่ยจะเป็นการต่อสู้กับทั้ง มาร์คมาเกสนะครับที่เรียกว่าแข็งแกร่งมากในสนาม character แห่งนี้ ทุกคนได้เห็นนะครับว่ามาร์คนั้นทำได้ดีแค่ไหนนะครับในเฮเรสซึ่งจะเป็น character ของสนามที่มีทางตรงที่ไม่ยาวมาก มีโค้งที่เป็นโค้ง high speed ที่เรียกว่า หลายจุดได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นได้ไม่ใช่ว่าได้ลุ้นการแซงเดียวนะได้ลุ้นว่าจะควบคุมบังคับรถได้ดีแค่ไหน แล้วก็มีโค้งที่เป็นโค้งต่อเนื่องที่น่าสนใจโค้งที่ต้องเบรกสนามนี้จุดเด่นก็คือเบรกครับ ในการเข้าโค้งนี่ต้องเบรกให้เซียนๆนี่เนียนๆเฮเรสเราว่าเบรกก็ ระดับหนึ่งนะครับแต่มาเจอเรอมองเนี่ยถือว่า up speed up level ขึ้นไปอีกนะดังนั้นนะครับมาร์คมาร์เกซจะเป็นศัตรูใช้คำว่าศัตรูแรงไปจะเป็นคู่แข่งดีกว่านะครับจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญคนแรกที่จะโผล่มาในที่นี้เพราะว่ามาร์คก็ต้องการจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาก็อยากจะชนะเหมือนกัน เพื่อที่ว่านะครับเขา จะได้มีโอกาสที่ได้ขับรถทีมสเปคโรงงานไหมหรือว่าแม้กระทั่งขึ้นทีมโรงงานซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในคู่แข่งที่จะแย่งเก้าอี้โรงงานไปจาก Martin ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาก็คือฟรานซิโกบัญญาย่านะครับเขาจะ พยายามที่จะแบบว่า ขยับส่วนต่างนะฮะให้มันใกล้จาก40 กว่าเหลือ 17 นี่ไม่ธรรมดานะครับดังนั้นเขาโยนความกดดันให้กับ Martin ไปเต็มๆกับชัยชนะที่เขาทำได้นะครับในสนามล่าสุดแล้วในที่นี่ถามว่าเขาก็ดีไหม ผมว่าเขาดีฮะก็ถือว่าดีอยู่เพียงแต่ว่าถ้าเราตัดเรื่องของการล้มบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ จะบอกว่าล้มแล้วทำไมจะต้องดีผมหมายถึงว่าความเร็วมีฮะความเร็วมีเขาไปล้มในช่วงที่เขาอยู่ในกลุ่มแถวหน้านะครับเขาไม่ได้ล้มตอนที่เขาอยู่ที่9ที่10ไงผมก็เลยคิดว่าความเร็วเขามีอยู่ดังนั้นนะครับคนที่ล้มใน ปีที่แล้วหรือว่าในอดีตไม่ใช่จะมาการันตีว่าปีนี้คงจะล้มอีกเหมือนเดิมนะฮะดังนั้นเปโก้ก็จะเป็นคู่แข่งที่สำคัญนะครับของ Martin ไม่น้อยไปกว่ามาร์คมาร์เกซเลยเช่นกันนะฮะ แล้วทีนี้นะครับที่ผมบอกว่า GP23 ก็มาดีอยู่ดังนั้นนะครับใน character ของสนามในแบบนี้เนี่ยผมโฟกัสไปที่รถเก่าของ Ducati นะ อย่าลืมนะครับว่ามาโกเบเชกี้คือแชมป์เก่าที่นี่ครับแล้วตัวมาโกเองก็เริ่มที่จะจับที่จับทางกับรถได้ดีมากขึ้นนะในสนามที่ผ่านมาในเฮเรสสเปนเนี่ยแม้ว่าจะได้ต่อสู้นะครับกับเปโก้กับมาร์คแต่อาจจะเป็นช่วงเวลาไม่นานเท่าไหร่แต่เขาก็มีโพเดียมอันดับที่3ในที่สุดนะฮะเลยคิดว่าจะตัดนะครับมาโกเบเชกี้ไปไม่ได้นะเห็นไหมครับว่าต้องต่อสู้กับ Ducati ด้วยกันเนี่ยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจรวมทั้งเอเนียบาสตินี่นะครับที่เขาเองนะครับก็มีคะแนนตามหลัง Martin อยู่แค่22แต้มนะครับ แล้วบาสตินี่นะฮะในวันที่เซ็ตรถได้ลงตัวเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นคนที่น่ากลัวอยู่นะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบาสเตีย จะบอกว่านะครับเป็นนักแข่งที่อาจจะเรียกว่าเริ่มทำความเข้าใจกับตัวรถเนี่ยได้มากขึ้นในวันที่ร่างกายเนี่ยฟิตเปรี๊ยะ ดังนั้นเห็นกลุ่มหัวแถวที่เป็น Ducati เนี่ยก็ถือว่า ผมเปรียบเทียบว่าเหมือนพวกเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งหลายนะครับที่จะไล่ล่าไล่ต้อน Martin นะฮะ Martin จะอยู่รอดปลอดภัยจาก Ducati ด้วยกันหรือเปล่าทั้ง GP22 GP23 GP24 เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไปได้ดีกับที่นี่อย่างแน่นอนนะครับนะแล้วก็ ยังไม่รวมถึง 2 ทีมที่พาเหรดกันทำผลงานได้แป๊ก ใช้คำว่าแป๊กเพราะว่าอะไรเพราะว่า qualify มากันไม่ดีทั้งคู่ผมกำลังพูดถึง KTM กับ Aprilia ครับ พูดถึง Aprilia ก่อนดีกว่า Aprilia นั้นถือว่าความสำเร็จที่มีมาในสนามที่3นะครับในอเมริกาเนี่ยทำให้พวกเราเฝ้ารอว่าเฮเรสคงทำได้ดีแต่ใครจะไปคิดนะครับว่าการ qualify นั้นทำได้แค่ในกลางตารางผลการแข่งขันก็เลยออกมาไม่ได้ลุ้นหัวแถวอะไรเลยนะฮะ ดังนั้นนะครับ Aprilia ก็จะนะครับมาที่นี่เพื่อที่จะแก้มือนั่นเอง นะ มาร์ค วินยาเลสก็เคยมีผลงานที่โดดเด่นในที่นี่นะครับแม้ว่าจะยังไม่ถึงขั้นอยู่ในกลุ่มที่จะต้องลุ้นชัยชนะเนี่ยแต่เขาก็มีโอกาสนั้นนะครับถ้าไม่มีจังหวะปะทะกับเปโก้ไปก่อน แล้วก็ในที่นี่นะครับก็เป็นสนามที่เขาเคยมีความทรงจำดีๆตรงที่เป็นสนามแรกในรายการ ชิงแชมป์โลกนะครับที่เขาชนะการแข่งขันได้ตั้งแต่รุ่น 125 ซีซีนะครับย้อนไปตั้งแต่ปี 2011 ยาวนานมากๆครับ เอสปาร์กาโลอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นถึงขั้นระดับท็อปนะครับแต่ Aprilia ก็คือหนึ่งในค่ายนะครับนอกจาก Ducati ก็จะมี Aprilia นะที่สามารถชนะการแข่งขันได้หลังจาก4สนามผ่านไปดังนั้นนะครับก็ยังประมาทไม่ได้นะฮะทุกคนอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า คนที่พลาดพลั้งก็ไม่ใช่ว่าจะพลาดพลั้งไปตลอดใช่ไหมเขาก็มีโอกาสที่จะเก็บเอาความพลาดพลั้งนั้นนะครับไปเป็นบทเรียนแล้วก็ หานะครับคำตอบหา setting รถที่มันไม่ทำให้แบบว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ KTM ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่เรียกว่าแป๊กเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่า KTM ก็ qualify มาไม่ดีนะฮะพอๆกับ Aprilia นั่นแหละ เปโดร อคอสตานะครับดีที่สุดคืออันดับที่10นอกนั้นก็คือไม่ผ่าน Q2 เห็นไหมฮะสถานการณ์ก็ดูแบบว่าอาจจะเป็นใจกับทาง Ducati นะครับในสนามที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดว่า KTM กลับมาในที่นี่แหละฮะ Martin ก็จะแย่อยู่เหมือนกันนะเห็นไหมครับว่ามีเสือมีสิงห์มีกระทิงมีแรดแล้วก็อาจจะบวกฉลามหรือว่าฉลามน้อยนะครับเปโดรอาคอสตาผู้ซึ่งทำผลงานในที่นี่เนี่ยนะครับเรียกว่า ไม่เคยดีเลยนะถ้าว่ากันตามตรงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าก็ไม่จบการแข่งขันนะครับตอนที่อยู่โมโต2เนี่ยไม่จบการแข่งขันทั้ง2ครั้งเลยฮะ แล้วทีนี้การแข่งขันในโมโต3ก็จบแค่อันดับที่8เท่านั้นเอง แต่เปโดรก็บอกว่าเขาชอบในสนามนี้นะครับแต่ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอาจจะสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในรุ่นกลางนั่นก็คือไม่ประสบความสำเร็จไงแต่รุ่นใหญ่ก็คือรุ่นใหญ่ใช่ไหมฮะทุกคน เห็นไหมฮะว่าเส้นทางของ Martin นั้นมีโอกาสที่จะถูกไล่ต้อนอยู่พอสมควร นะฮะสิ่งที่เป็นจุดเด่นของ Martin ก็คือยังเชื่อใจได้คือการออกตัวจริงๆต้องมาลุ้นตั้งแต่การ qualify แต่การ qualify อาจจะหลังๆมาเนี่ยอาจจะมีไม่ได้ top form เหมือนกับปีที่แล้วนะครับถ้าเทียบกันแต่การออกตัวเนี่ยยังคงทำได้ดีนะดังนั้นนะครับสิ่งที่ Martin จะต้องวางแผนดีๆก็คือตั้งแต่วันเสาร์เลยว่า ถ้าเขาสามารถที่จะชนะการแข่งขันได้หรืออยู่ในกลุ่มหัวแถวได้เนี่ย เขาก็จะแบบว่าเก็บเกี่ยวเอาความได้เปรียบมานะฮะจะทำให้ทำงานในวันอาทิตย์ได้ง่ายขึ้น ถ้าเขาสามารถที่จะกลับไปสู่โมเดลเดิมได้นะครับในช่วงต้นฤดูกาลก็คือ ไม่ชนะก็จริงฮะแต่ก็ยังคงไม่หนีจากโพเดียมเนี่ยมันก็จะทำให้แบบว่ากำลังใจมันยังพอที่จะมีอยู่ไง แต่ถ้าเขาพลาดพลั้งมานะครับจะพลาดพลั้งในวันไหนก็แล้วแต่เนี่ย17แต้มมันแป๊บเดียวนะ ทุกคนเห็นไหมฮะว่าเปโก้นั้นจากที่อยู่อันดับที่5ใช่ไหม แล้วก็เปโก้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ล้มด้วยใช่ไหมฮะในวันเสาร์เนี่ยที่เฮเรสอ่ะแต่พอเปโก้ชนะการแข่งขันในวันอาทิตย์กลับกลายเป็นเขาพุ่งขึ้นมานำเลย หมายถึงว่าพุ่งขึ้นมา จากที่5เนี่ยพุ่งขึ้นมาอยู่ที่2เลยฮะตาม Martin แค่17แต้มเนี่ยเห็นไหมครับว่าพอมันมี sprint ตั้ง37คะแนนเนี่ยมันก็สร้างส่วนต่างอะไรได้อยู่พอสมควรเลยเดียวนะครับดังนั้น Martin จะต้องเอาดีๆ จะต้องนิ่งๆ ผมก็ไม่รู้นะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยทีม หรือว่าตัวเขาเองนะครับได้หาคำตอบได้หรือยังเพราะว่าที่ออกมาพูดมาเล่าตอนแรกๆเห็นบอกว่ารู้สึกงงรู้สึกสับสนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกันบ้างนะฮะ ทำไมมันถึงไปพลาดพลั้งในโค้งที่6ที่เฮเรสได้ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่จะต้องระวังสำหรับ Martin เอาจริงๆมันต้องเป็นทุกๆคนนั่นแหละฮะก็คือดินฟ้าอากาศนะครับเพราะว่า ในเลอมองเนี่ยแทบจะเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ครับก็คือฝนมันจะตก ต่อให้ฝนไม่ตกอากาศค่อนข้างเย็นครับอากาศประมาณ 14-15 องศาถือว่าค่อนข้างเย็นเลยล่ะ ดังนั้นนะครับการยึดเกาะที่นี่มันก็จะไม่ค่อยดีนะครับรวมทั้งถ้าเกิดว่าฝนมันมาในบางช่วงอย่างเงี้ย แข่งขันกันไม่มาแต่ไปมาตอนซ้อมหรือบางทีตอนซ้อมฝนตกตอนแข่งขันฝนไม่ตกเนี้ยมันก็จะกลายเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาได้ใช่ไหม Martin ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยในวันเสาร์นะครับก็คือขับใน character ของสนามที่ไม่แห้ง 100% ได้ดีเนี่ยแต่อย่าลืมนะครับว่าวันอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในส่วนน้อยนะครับที่พลาดนะในนักแข่งระดับ big name ส่วนมากจะไม่มีใครพลาดครับแต่เขาไปพลาด ในจังหวะที่ เรียกว่าเหมือนค้านสายตานะครับเหมือนโดนเปโก้ไล่กดดันไล่บีบไปหลายๆรอบเนี่ยอยู่ๆก็พลาดหน้าพับไปเองเนี่ย นะครับสิ่งนี้มันมาจากความกดดันของเจ้าตัวเองหรือเปล่าหรือยังไง นะครับเราก็ยังไม่สามารถทราบจากปากของเจ้าตัวหรือว่าจากข่าวจากทีมงานได้นะครับไม่รู้ว่าจะหาสาเหตุได้ยังไงแต่การทดสอบการ test ของ Martin นะครับเขาก็ยังไม่ได้ทำเวลามา ในกลุ่มหัวแถวนะกลุ่มหัวแถวเนี่ยเป็นคนอื่นคันอื่นครับแต่เป็นอยู่ใน Ducati นั่นแหละ ดิจานันโตนิโอครับหมายเลข49 GP23 แต่ สิ่งที่ Martin นะครับแล้วก็ Ducati คันอื่นพยายามแก้ไขพยายามป้องกันปัญหาไว้ก็คืออาการสั่น นะฮะดังนั้นก็เลยไม่ได้โฟกัสที่ในเรื่องของตัวเลขเวลานะครับการ test ก็เลยตัวเลขเลยออกมาก็ตามหลังประมาณ 0.3 0.4 นะครับ อาจจะมองดูเอ๊ะทำไมไม่ได้ test มาหัวแถวหน้าอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่บอกว่าเป็นนักแข่งที่มีความเร็วสูงก็นั่นแหละฮะก็คือพอยหลักในการ test ที่เฮเรสเนี่ยเขาเอาเรื่องของป้องกันนะครับ หาสาเหตุที่จะป้องกันให้ได้ว่าไม่อยากให้รถมันมีอาการสั่นอะไรประมาณนั้นใช่ไหมทุกคนดังนั้นนะครับใน ที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในสนามสำคัญที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนอะไรของ Martin หรือเปล่าว่าเขาจะนิ่งแค่ไหนนะครับ Martin ไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับในฤดูกาลนี้นะครับเขาจะต้องคว้าแชมป์โลกเท่านั้นเพื่อที่จะการันตีเพราะว่าทุกคนได้เห็นข่าวล่ำข่าวลือต่างๆมามากมายใช่ไหมครับแน่นอนมันเป็นข่าวที่ตัวเขาเองถ้าได้ยินได้ฟังแล้วก็คงจะ ธรรมดานะครับมันก็จะเป็นแรงกดดันเข้ามาแหละแต่มันจะเป็นตัววัดใจของเขาว่าเขาจะนิ่งพอหรือเปล่า ปีที่แล้วก็ว่าหนักหนาสาหัสใช่ไหมครับพอมาปีนี้ก็ยังไม่เท่านะครับแต่มันเริ่มที่จะมาแล้วล่ะ สื่อก็จะเป็นตัว เขียนตัวตรงนั้นตรงนี้เข้ามานะครับรวมทั้งคอมเมนต์ อะไรต่างๆมากมายนะครับของแฟนๆที่ส่งผ่านเข้าไปเนี่ยนะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ สร้างความกดดันให้กับ Martin แล้วก็จะเป็นตัวบอกนะครับว่าเขาเนี่ยจะนิ่งพอหรือเปล่านะครับเขาจะคู่ควรกับการที่จะได้สัมผัสกับแชมป์โลกไหมหลังจากที่ปีที่แล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พลาดไปส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าความไม่สม่ำเสมอไม่นิ่งนะครับของเจ้าตัวมาในปีนี้นะครับแสดงให้เห็นไปแล้วซึ่งมันก็แสดงให้เห็นทุกคนนั่นแหละไม่ใช่จะมาบอกว่าแต่ว่า Martin ไม่นิ่งคนเดียวนะ คนอื่นๆเขาก็พลาดล้มเขาก็ไม่นิ่งเหมือนกันเอาเป็นว่า set zero ใหม่เริ่มต้นนะครับตอนนี้ทุกคนต่างก็เคยพลาดเคยไม่นิ่งกันมาแล้วยังไม่มีนักแข่งคนไหนเลยนะครับที่ยังไม่พลาดพลั้งจริงๆนะในกลุ่ม top 7เนี่ยไอ้พวกที่ไม่เคยล้มอาจจะเป็นเปโดรคอสตาคนเดียวนะฮะนอกนั้นก็ล้มกันมาหมดแล้วครับ ล้มก็แม้ว่าจะกลับมาแข่งขันได้ก็ตามเนี่ยแต่เปโดรยังไม่ถึงตรงนั้นนะ ทุกคนครับนี่คือสิ่งที่นำมาเล่านำมาคุยให้ฟังนะครับสำหรับนักแข่งที่หลายๆคนก็เอาใจลุ้นเอาใจเชียร์นะครับ Jorge Martin หมายเลข 89 ของพราแม็กฮะกับเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกของเจ้าตัวนะครับที่อาจจะเปิดฉากมาได้อย่างสวยงามแต่ก็มาชะงักในสนามที่ 4 มาที่เลอมองเขาคือคนที่ทำผลงานได้อย่างดีนะครับในปีที่แล้วนะฮะรอบ sprint ก็ดีรอบ main race ก็ดีเนี่ยดังนั้นก็ยังคง ยกให้เป็นหนึ่งในตัวเต็งอยู่แล้วนะครับจะบอกว่า ไม่ใช่ตัวเต็งหรอกนะครับคงน่าจะมีคนที่เร็วกว่าวัดจากปีที่แล้วเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่า Martin อยู่ในกลุ่มผู้นำในกลุ่มแถวหน้าแล้วที่สำคัญก็นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าฝนตกฝนมาจริงๆ Martin ก็ไม่ได้เป็นนักแข่งที่กลัวฝนแต่อย่างใดแต่นะครับสิ่งที่มันพลาดพลั้งนั่นแหละนะจะเป็นสิ่งที่ ในใจของเจ้าตัวเนี่ยจะต้องลบจะต้องขจัดนะครับความเรียกว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจะไปกดดันเขาในการแข่งขันจริงย้ำนะครับในตารางเวลาการแข่งขันนะครับทุกคนสามารถเข้าไปเช็คได้นะครับ Facebook Fanpage Biker Man นะครับโพสต์ปักหมุดกันเอาไว้บอกไว้เลยนะว่าเวลาที่นี่ดีงามมากครับเพราะว่ามันไม่ดึกไม่ดื่นมากมายนักแต่มันอาจจะไม่ดีตรงตอนซ้อมเพราะมันจะมาเร็วแข่งขันประมาณทุ่มหนึ่งนั่นเองนะฮะทุ่มหนึ่งนะครับ sprint ก็2 ทุ่มแล้วก็ PPTV HD 36 ถ่ายด้วยครับแสดงความยินดีด้วยหลายๆคนบ่นว่าทำไมไม่ถ่ายสนามที่แล้วผมไม่รู้บอกไปเลยฮะก็คือแล้วแต่เขาจะให้ถ่ายไม่ถ่ายแต่เขาถ่ายครึ่งเดียว เขาถ่ายแค่11 สนามนะฮะสามารถพิมพ์ค้นหาใน Google ได้เลยนะครับเขาจะบอกหมดเลยว่าพิมพ์ว่า PPTV HD 36 ถ่ายกี่สนามเนี่ยพิมพ์เข้าไปใน Google รู้เลย11 สนามนะครับมันมีสนามไหนบ้างก็ไปตามเอาเองแล้วกันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยแต่ที่แน่สนามนี้เลอมองมีครับทุกคนครับเจอกันกับผมใหม่นะครับใน พอดแคสต์ในช่วงเช้าจริงๆก็อัดเช้านะครับกว่าจะได้รับชมก็ประมาณ 9 โมง 10 โมงรักษาสุขภาพกันให้ดีเช็คดินฟ้าอากาศกันนะครับเผื่อมีฝนมีอะไรกันมาเจอกับผมได้พรุ่งนี้สวัสดีครับ